เรามาดู ขออภัยครับเรามาอยู่ที่บูธ Groove ตรงนี้จะแถวนี้เขาเรียกว่าเป็นของคุณจินตน วีวิวัฒน์หรือมีชื่อจริงว่าจินตนาปินเฉลียวที่เราเรียน ที่เราเรียนหนังสือ ของม หนึ่งกัน แล้วก็มีของกฤษณาอโศกสินเป็น เป็นหนังสือที่ เกี่ยวกับความรักรักล้วนๆ แล้วก็มีหนังสือที่ เป็นของคุณปิยพรศักดิ์เกษม แล้วก็เป็นหนังสือ ผีผีผ้าผีของพงศกรแล้วก็ สิ่งของเกี่ยวกับเครื่องประดับผีผี ก็เป็นของพงศกรเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีหนังสืออะไรบ้างที่เป็นละครและเป็นการสปอยเล็กๆน้อยๆ กลกิโมโนก็เป็นละครเมื่อสิบปีก่อน พยัคฆ์ฟ้าพยมดินจะเป็นท่าท่าของภูฏานแต่ไม่ใช่ผีแต่จะเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของโทรจิต บูหงาบาติกก็เป็นผ้าผีผีอีกแล้วเป็นผ้าผีของอินโดนีเซีย ทางพัตตานี้ น่าจะเป็นผ้าแถบ ไม่ใช่ผ้าไม่ใช่ผ้าเป็นเจ้าสาวต้องสาป หงสาพิสุทธิ์ก็เจ้าสาวต้องสาป ซาภูสาก็เป็นละครเมื่อโอ้กี่ปีมาแล้วไม่รู้ปีห้าสองเจ้าศรีสะเกษกี่เพ้าก็เป็นผีเมลี จากฮ่องกงเล่ลุนตยาเป็นละครที่สร้างมาจากช่องแปดนี่เองเป็นผีอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผีปากฉีก อันนี้เราไปดูกันเอาเองนะเดี๋ยวจะวางสปอยไว้ให้รอยไหม ก็จะเป็นละครผีผ้าแถวทางเหนือ ผีอีเมยซีเนหาซาลีก็คือนางฟ้าราช มาตาสวิตาที่แก้ไข เกี่ยวกับเรื่องซาหลี มากู้ชาติและยังมีอื่นๆอีกมากมาย ก็มีพนมนาคาก็เป็นละครช่องวันที่เกี่ยวกับพญานาค
ควรต้องอ่านเล่มแรกก่อนไหมหรือว่า ไม่ไม่ไม่จำเป็น
แล้วก็ยังมีหนังสืออื่นๆอีกมากมายเคหาสน์นางคอยก็เป็นละครของช่องเจ็ด เริ่มลวงก็เป็นละครแนวผีผ้าเหมือนกันแต่เป็นแบบผ้าสมัยยุคแกสบี้แต่ยังไม่ทำเป็นละครอันนี้ทวนอีกครั้งหนึ่งบุหงาบาติกก็เป็น ผีผ้าเหมือนกันผีผีอีกแล้วแต่เป็นผ้าของอินโดนีเซียเขาเรียกว่าบาติก